ซีรีส์เรื่องนี้การโต้กลับของซินแสยังไงฮะทำไมถึงหยิบซีรีส์เรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์
อ๋อ คือโปรเจกต์เนี้ยครับได้ร่วมมากับ B2S คือเหมือนเป็นนิยายที่แบบพล็อตเรื่องใหม่ฮะแล้วก็เหมือนทางสำนักพิมพ์ก็เสนอมาว่าเป็นเหมือนกับ มันจะย้อนกลับไปสู่ในยุควายของยุคแรกๆ อาจจะผ่านการแบบคู่จิ้นผ่านตัวละครนะครับไม่ได้เน้น NC เยอะเท่าไหร่เป็นประมาณนั้นแล้วก็พล็อตเรื่องมันจะเป็นเกี่ยวกับ มีความเรื่องเกี่ยวกับ การใบ้หวยแล้วก็เรื่องการดูดวงแล้วก็เรื่องโลกคู่ขนาน ใช่ครับเป็นประมาณนั้น
มันมีจุดต่างจากซีรีส์เรื่องอื่นยังไงฮะสำหรับเรื่องนี้ในฐานะผู้จัด
คือจริงๆที่เรื่องนี้ครับมันใส่เรื่องความ mass ของชีวิตของคนเราเรื่องไปเรื่องการสีเสื้อผ้าสีดูดวงการมูเตลูครับแล้วก็ มันเอาสิ่งที่คนไทยใช้ในประจำในแบบในการมูเตลูมา
ในชีวิตประจำวัน
adapt ในซีรีส์เรื่องนี้ด้วย
มันมีความยากง่ายขนาดไหนในการทำซีรีส์เรื่องนี้
จริงๆจริงๆมันยากตอนที่เหมือนเขาดัดแปลงจากนิยายมาใช่ไหมฮะมันเรื่องกันแบบเป็นเด็กบางตัวละครในเรื่องนี้ต้องเล่นเป็นคนสองคนในเรื่องนี้แล้วก็มันจะยากคือการเรื่องนักแสดงต้อง
จากนวนิยายมาเป็นซีรีส์เนี่ย อ๋อ
Workshop เรื่องการดูไพ่อะฮะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเป็นนักจัดรายการวิทยุแล้วก็เรื่องหมอผีอะไรอย่างเงี้ยเป็นประมาณนั้น
casting ยังไงฮะแต่ละนักแสดงแต่ละคน
ก็ผ่านการ casting จาก ผู้กำกับแล้วก็เจ้าของนิยายมาเรียบร้อยหมดแล้วครับเรื่องตรงตาม character ของตัวละคร
ตรงตามในใจเราไหมฮะว่าเอ้ย cast ตรงกับตัวละครมาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆตรงฮะตรงทุกตัวละครเลย
งั้นรบกวนแนะนำหน่อยครับว่าใครผู้ไหนยังไง
อ๋อจริงๆน้องไม้เอกกับน้องต้าเล่นเป็นเพร์ลกับวินฮะ แล้วก็พี่ฟุกเล่นเป็น ฝาแฝดฮะ
มาเร็ว
ได้ไม่เลย
เล่นเป็นฝาแฝดของเรื่องนี้คือเขาเป็นแฝดคนละฝาฮะ
ของเพลิง
แต่คนละฝา
ฝา
ใช่คนละฝา
ใช่ครับพี่ฟุกก็จะเป็นหมอดูที่มีแบบมีวิญญาณการนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
ครับ อ่าฮะ
พี่ออฟจะเล่นเป็น เจ้าของบริษัท
ครับ
ในเรื่องที่น้องไม่ทำงานอยู่ก็ยูกิก็เล่นเป็น เด็
ลูกจ้างครับ
กวัดฮะ
อ่า
เด็กวัด แล้วก็ลูกสอสอฮะน้องนโมคุณบอลฮะแล้วก็มีตัวละครลับอีกอยู่หลายตัวละครที่ยังทางเจ้าผู้กำกับอยากให้เก็บเอาไว้ก่อนเพราะว่าบางตัวละครมีลิขิตอยู่ในเรื่องนี้ด้วย
หลายตัว อ่า อ่า
ประมาณนั้น
งั้นมาที่คู่หลักเลยฮะ
ครับ
บทบาทเป็นยังไงฮะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ เอามาอีกก่อน
ก็ที่ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเป็นเรื่องแรกของผมด้วยใช่ก็เลยแบบตื่นเต้นที่จะได้ทำได้ลองทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้เป็นยังไง
ครับสำหรับต้าก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ต้าเล่นครับ แต่ว่าพี่ๆในกองเนี่ยเป็นกันเองมากครับ
น่ารักมากคอยช่วยตลอด
บรรยากาศ ใช่ บรรยากาศในกองก็เลยผ่อนคลาย แล้วก็สนุกครับ
คุณพูด
ครับก็สำหรับของออฟก็จริงๆออฟก็อาจจะมีเคยผ่านการเล่นละครมาก่อนแต่นี่ก็ถือว่าเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกก็รู้สึกว่าการทำงานมันก็จะมีความแตกต่างกันแล้วก็ท้าทายตัวเองพอสมควรแล้วด้วยความที่เราได้รับบทเป็นเจ้าของบริษัทที่ต้องพวกนี้ก็จะเราจะต้องคอยดูแลน้องๆเราก็เลยแบบใช้แบบว่าตอนระหว่างที่ยังไม่ได้ถ่ายเราก็พยายามแบบคุยกับน้องๆให้เยอะแบบเหมือนทำความรู้จักเขาไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเป็นกองที่สนุกมากแล้วก็เป็นกันเองมากเราแบบ connect กันง่ายครับ
อืม
ครับก็จริงๆแล้วส่วนตัวก็
วีนฉับมาไม่ได้
เรารับบทอะไรก่อนรับบทอะไร
เหมือนเรื่องนี้ก็อาจจะได้เล่น love scene ที่แบบไม่เคยเล่นมาก่อนเลย ครั้งแรกครับ
เปิดมาขนาดนี้แสดงว่า love scene เรื่องนี้เป็นยังไงคะ
จริงๆมันมีหลากหลายรูปแบบเลยนะก็เปิดมาก็มีเลย
เปิดมาก็มีเลย
EP แรกก็มาเลยเหรอ
อันนี้รอลุ้น
รอดูดีกว่า
รอดูดีกว่ารอดูดีกว่า
แต่คนมันรู้ว่าจะทำถึงขนาดไหน
คิดว่าถึงนะเพราะตอนดูทิปก็กลับก็บอกว่าฟินอยู่
NC มันยากไหม
อะไร
จริงๆน้องๆน้องๆก็ผ่านการ Workshop มาก่อนนะครับก่อนที่ได้เข้าฉาก NC แต่ว่าก็ แต่ตอนเข้าฉากจริงๆน้องเขาก็ดูเหมือน ไหลลื่นอยู่นะคะ
ก็คือแรกๆตอนซีนแรกตอนถ่ายครั้งแรกก็อาจจะมีความแบบมีความกังวลซะมากกว่าครับแต่พอได้ลองเล่นได้ลองได้พูดคุยกันแล้วปรับความเข้าใจกันปรับแบบ mood อารมณ์ต่างๆแล้วพอมันไปในทิศทางเดียวกันไปด้วยกันได้ผมว่ามันก็ ง่ายขึ้นเยอะแล้วก็แบบว่าหลังจากมันอาจจะมีซีนที่มากกว่าซีนแรกนะครับซีนถัดไปรู้สึกว่ามันง่ายกว่าซีนแรกแบบเยอะมากๆในความรู้สึกของออฟนะครับ
ใช่เหมือนมันเริ่มจูนกันติดเนาะ
ใช่ใช่มันเริ่มเราเริ่มเข้าใจว่าทำไมมันถึงต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
เหมือนเข้าใจตัวละครมากขึ้นอะไรเงี้ยเริ่มจูนกันติดกับคู่ของเราอะไรเงี้ยครับ
ช่องของเรื่องนี้เป็นยังไงอ่ะ
จริงเป็น
comedy
เป็นแบบ
romantic comedy ครับ แล้วก็มันมีความเป็นแนวผีๆนิดหน่อย
มี horror นิดด้วยมี horror ด้วยความที่แบบมันมีความเชื่อมีไสยศาสตร์เข้ามาอะไรพวกนี้ครับ
การทำงานในกองเป็นไงบ้างครับ
สนุกมากครับจะบอกว่าพวกเราเนี่ยสนิทกันไวมากด้วยความที่แบบเหมือนเราแบบ gen ใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนพออยู่รวมกันแบบระหว่างพักอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะแบบได้ relax เล่นกันคุยกันตลอดเลยครับก็เลยทำให้บรรยากาศในกองเนี่ยสนุกมากครับ
มีซีนยากๆเยอะไหม
โอ้จริงๆซีนยากๆอะเยอะนะเยอะครับแบบต้องใช้แรงเยอะต้องแบบใช้ inner เยอะอะไรครับแต่ว่าทุกคนก็ช่วยๆกันครับ
ด้วยความที่ Workshop กันมานานเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าสนิทกันเร็วแล้วก็ได้ เวลาเล่นในบทอะไรก็เลยเข้ากันง่ายขึ้นนะใช่ก็เลยแบบ เรื่องยากก็กลายเป็นเรื่องง่ายได้
ครบรสไหมฮะเรื่องนี้
ครบรสครับมันมีทั้ง comedy
แฟนตาซี
แฟนตาซีแต่ถ้าดราม่า
มีด้วย
มีแฟนตาซีด้วยครับแต่ถ้าดราม่าเรื่องนี้เป็น feel good ซะมากกว่า
เป็น feel good มากกว่า
ใช่ครับ
มีกดดันบ้างไหมครับเพราะแฟน
เยอะเหมือนกัน
จริงจริงจริงตอนแรกที่สำนักพิมพ์แจ้งมาครับจริงๆก็กดดันอยู่เหมือนกันเพราะว่า character ตัวละครทุกตัวฮะมันเป็นการผ่านการ cast โดยที่เราต้องส่งให้ทางเจ้าของนิยายดูก่อน เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เขาก็เลือกกลับมาว่าตรงกับ character ตัวละครแล้วก็เหมือนเรื่องบทประพันธ์ในซีรีส์ฮะเราก็ดัดแปลงมาได้เยอะนิดหน่อยแต่มันก็ได้เยอะมากเพื่อยังรักษาความเป็นนิยายไว้อยู่ ประมาณนั้นครับ
วันนี้ปล่อย teaser วันแรก
ใช่ครับ6 โมงเย็นฮะก็มีปล่อยทั้งที่ไทยเวลา6 โมงเย็นแล้วก็ที่จีน1 ทุ่ม
teaser วันนี้จะปล่อยเราจะได้เห็นอะไรกันบ้าง spoil นิดนึง
ก็อย่างน้อยเราก็จะได้เห็น mood and tone ของเรื่องแล้วก็ภาพแล้วก็การดำเนินเรื่องต่างๆ ว่าเราจะแบบมีเริ่มต้นเป็นยังไงไปในทิศทางไหน ซึ่งพอเราพูดตอนแรกเราอาจจะถามว่าช่องเป็นยังไงเราอาจจะนึกภาพไม่ออก แต่การได้เห็น teaser มันอาจจะเป็นแบบตัวช่วยในการทำให้เราเข้าใจในซีรีส์ของเรามากขึ้นก็จะได้เห็นธีมว่าเอ้ยทำไมถึงมีไซไฟทำไมถึงเป็นดราม่า comedy ทำไมเป็น romantic comedy อะไรอย่างนี้มันก็จะเห็นภาพได้ชัดมากขึ้นครับ
วันนี้ปล่อย teaser กี่โมงคะ
6 โมงครับ
6 โมงเย็นเวลาไทยแล้วก็ที่จีน1 ทุ่มครับ
ตามฤกษ์ยามเหรอคะ
นะครับ
ตามฤกษ์ยาม
ตามฤกษ์ยาม
แน่นอนครับ เพราะว่าเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับซินแสอยู่แล้ว ฤกษ์เราต้องแม่นครับ เรื่องสายมูเรามาแน่นแน่นอนครับ
ใช่ครับ
ให้ฝากเลยครับติดตามกันทางบ้านใดจะ on air เมื่อไหร่ยังไงทางช่องทางหรือย้อนหลังทางไหนยังไง
ก็ฝากด้วยนะครับ ซีรีส์การโต้กลับของซินแสนะครับ on air ทางช่อง 3 นะครับ เริ่ม on ตอนแรกเนี่ยวันที่ 20 ตุลาคมนี้ครับผม
ย้อนหลังได้ไหมทาง
YouTube ฮะ
YouTube ของ
ทาง YouTube
SC Flourish Entertainment
โอเคครับ
ฝากด้วยนะครับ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 
ต้องมา
ต้องหลัก